ข้างในมันเป็นน้ำถึงแล้วว่าน้ำมันดีอะน้ำเตะอะ มันถึงไปปิดลิ้นหัวใจ หายใจไม่ออกอันนี้ก็จอแล้วอะ ว่าว่า พอว่าจอเราพอหายใจได้ดีปกติดีเนี่ย วันนั้นมันดีเมื่อคนปกติดีแต่ว่าก็จอคุ้ม แต่ว่าข้างในดำๆ ไปหลักฐาน
เครียดเหรอ
อ้าว
เมื่อกี้ก็หมดแล้วก็โทรเหมือนกัน มีคนมั่งแมวมั่ง
เอาไว้ต้องโลก็ได้จ้ะ
นะ
ต้องโล
คนรู้ซับอย่างนี้
โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
โลสี่สิบห้า
สุกุล
ตัวใหญ่ๆใช่ปลาก็นั่นก็ใช่ดิ ตีโกงช่วยเลยนะมันอยู่ในกรงมันก็จะ ปวดหัวเลย
เท่าไหร่ครับ วันนี้ได้น้อยหรือได้เยอะครับเนี่ยได้น้อย
ยังยังไม่ปลดจ้ะ
อ๋อยังไม่ปลดที่
ปลดมา
อันนี้อันที่พอมันหลุดมานะ
จ้ะนี่เป็นรุดอ้วน
มันมา
นี่นั่งปลดมาได้หงรีบสาย
<laughs> สองโล สองกิโลแปดสิบบาทนะครับโลละสี่สิบบาท เป็นปลาขนาดเล็ก
เขาเจ้าต้ม
มีเลยมีใบเดียว
ไม่พอตาไม่มี ไม่มีพอ
ปลาทูไม่มีนะ
ปลาทูไม่มี
ชุดนี้ปลาทูไม่ค่อยเข้านะตรงนี้
ซึ่งแหละต่างวัด
ไม่มีเลย
จ้ะใหญ่
เดี๋ยวจะหนามไหม
ยังเพราะว่าไปไม่ทันเขาก็ไปก่อน ไม่ได้มันได้หัวจนหน่อยๆนะไป
หอยสังทะเลครับ
ต้มแล้วเอาแต่ไข่มันนะ
ได้มาหลายตัวแล้ววันนี้
เอาแต่ไข่มัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวนะครับตัวใหญ่มากฮะ ตัวนี้ลวกแล้วก็ยำนะ แกงก็ได้ครับหอยสังทะเลฮะเนื้อมันจะกรุบๆนะฮะ
ไหลหายไปแล้ว
เขาเก็บเลยเขาสวย
แต่ไข่ไอ้นั้นไม่เคยมีไข่มีแต่ไข่หน่อยๆนี่ก็ โอ้จะพอมองแหละ ก็ไข่ก็พอกินได้มั้งนะ
แกงได้ด้วยเหรอ
แกงเอาไอ้นี่กิน
แกงยังไงอ่ะ
เนี่ยไข่
แกงไอ้นั่นไอ้
เออแปลกดิ
พวกพวกสับปะรดพวกนั้น
เนี่ยไข่มาเนี่ยเม็ดตานี้ไข่เนี่ย
อ๋อเหรอ อ๋อมีไข่ด้วยเหรอ อ๋อไข่เป็นนี้นะ ตัวนี้มีไข่ไหม
ไม่เคยไข่เป็นนี้นั้นรีดรีดไม่ออก
ไข่เล็ก ไข่มันยังเล็กนะอ่านะ
นี่นี่นี่เนี่ยโอ้ยเพียบเลยเนี่ย
มันรีดไม่ออกนี่รอยพ้นจอกไว้มันนี่ไข่
แกงไอ้หน่อไม้แกงสับปะรดกินนะ
อืม
แกงสับปะรดนั่นกินนะ ชอบแกงสับปะรดบางคนก็แกงหน่อไม้
อืม
ไม่มาก็ได้จบหลอดก็ได้
โลกว่า
นะ
โลกว่าแล้วเนี่ย
ไม่เขาขายเป็นตัวกันนะที่อยู่อะ
เอาขายเป็นตัว
ครับ
ไหนพี่จะยีดมาเอานี้ล่ะ
นี่
ประมาณเท่าไหร่นะ
ของพักพวกกันไม่รู้ไม่
<laughs>
ไม่แมงดาเล็กนี่เขาเขาไม่ซื้อกันนะแมงดาเล็กนี่ก็ซื้อแต่เนี่ยตัวละร้อยกว่าตอนนี้ร้อยห้าหกสิบนะ
อ่า ตัวนี้นะอืม
ครับถ้าไข่เต็มนะ
ถ้าไข่เต็ม
อ่านี่ไข่อ่อนไม่ถึงไข่อ่อนเขาไม่เอา ถ้าไข่ที่ยำได้นะประมาณร้อยหกสิบนะที่ร้านอาหารยำนะตัวละร้อยหกสิบ
อืม ครับ
นี่เอาคุยของพวกพวกกัน
ครับ
<laughs> เอาอีกแกงนึง มันมีมีอยู่กี่ผืนแล้วนะใช่ไหม นะ อ๋ออดมาไม่อยู่หลายผืนเลย
ผมก็ที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ บางเบิดครับ